ปิดปรุง ตั้งสติปิดปรุง มุ่งสู่พระนิพพาน ปิดปรุงเรื่องนี้สำคัญนัก ผู้สนใจเรื่องนี้ได้ชื่อว่าชาวพุทธพันธุ์แท้ ผู้เผยแผ่เรื่องนี้ได้ชื่อว่าผู้ค้ำจุนศาสนา ผู้เพียรศึกษาเรื่องนี้ได้ชื่อว่าโสดาบัน ผู้ปิดปรุงได้ทั้งคืนและวัน ได้ชื่อว่า อรหันต์ ปิดปรุง ครั้งพุทธกาล หลังจากพระพุทธเจ้ารู้แจ้งอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ล้วนๆ จากนั้นพระองค์ได้ออกประกาศสัจธรรม เมื่อเรื่องความทุกข์และวิธีดับทุกข์ได้ถูกประกาศก้อง ดังไกลไปทั่วปฐพี มหาชนต่างให้ความสนใจ ในวิธีการปิดประตูสู่ทุกข์ สังขาราปรมาทุกขา การปรุงแต่งเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อสัจธรรมประโยคนี้ ได้ถูกเผยและถูกแผ่ ออกไปให้มวลมนุษย์ ผู้ไม่มืดบอด ได้รู้ได้เห็น ก็ทำให้เวไนยสัตว์เหล่านั้น ตื่น รู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ ไม่มีใครเคยได้ยิน เมื่อน้อมนำสัจธรรมมาศึกษาและปฏิบัติ ความอัศจรรย์อันแปลกใหม่ ก็ปรากฏขึ้นบนแผ่นดินชมพูทวีป ช่วงแรกๆนั้น มีอริยบุคคลผู้ไกลจากทุกข์สี่เหล่า เกิดขึ้นมา ทำให้ชาวพาราต่างตื่นทึ่ง อรหันต์จำนวนนับร้อย อนาคามีจำนวนนับพัน สกิทาคามีจำนวนนับหมื่น โสดาบันจำนวนนับแสน และที่น่าตื่นทึ่งไม่แพ้กันคือ ทุกมุมเมืองมีการพูดถึง การปิดปรุง ในหมู่บรรพชิตตามอาราม ในหมู่ฆราวาสตามท้องไร่ปลายนา ในหมู่พ่อค้ากลางตลาด ในหมู่มหาเศรษฐีตามคฤหาสน์ ในหมู่โสเภณีตามซ่อง กระทั่ง ในหมู่วณิพกตามข้างถนน ต่างสนทนากันในเรื่องปิดปรุง เหตุผลที่คนเหล่านั้นพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ เนื่องจากแต่ละคนรู้ว่า ตนเองยังถูกทุกข์คอยทิ่มแทงใจ ตนเองยังไม่ปลอดภัย ตนเองยังไม่พ้นทุกข์ เมื่อพระมหาศาสดาเมตตามาชี้แนะวิธีดับทุกข์ จึงตื่นเต้น ตั้งหน้าทุ่มเทเวลาศึกษาการปิดปรุง ปัญญาชนผู้ก้าวข้ามพ้นเปลือกตม ย่อมรู้ว่า ตัณหา อุปาทาน เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดทุกข์ เมื่อปิดกั้นตัณหาอุปาทานได้ ใจไม่ถูกตัณหาอุปาทานปรุงแต่ง ทุกข์น้อยใหญ่ก็จะไม่เกิด เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์ ก็มาดูว่า ตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นนั้น มันเกิดตอนไหน เรื่องนี้พุทธองค์ตรัสว่า มันเกิดตอนมีผัสสะ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อริยบุคคลผู้มุ่งมั่นในมรรคผล จึงหมั่นพอกเพิ่ม เติมเต็มสติสัมปชัญญะ เพื่อนำมาใช้เฝ้าระวัง ขณะเกิดผัสสะหรือมีการกระทบ ผัสสะเกิดปุ๊บ สติรู้ทันปั๊บ สัมปชัญญะตามดู เห็นสุขเวทนา ทุกขเวทนา สัมปชัญญะเพ่งพิจารณา รู้ว่าเวทนาเป็นมายา เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยผัสสะ จึงไม่หลงเข้าไปเพลินในเวทนา เมื่อไม่เพลิน ตัณหาก็จะไม่โผล่หน้า อุปาทานก็จะไม่โผล่หัว ส่งผลให้ภพชาติ ขาดสะบั้น ตรงนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่า เมื่อมารทั้งสองไม่เข้ามาปรุง ความยุ่งในใจก็จะไม่เกิด นี่คือ วิธีปิดปรุง ตามหลักปฏิจจสมุปบาท ในครั้งพุทธกาล ชาวบ้านต่างสนใจในเรื่องนี้ ปัจจุบัน ชาวโลกกลับให้ความสนใจในสัจธรรมนี้น้อย จึงไม่แปลกที่มีผู้คนป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับมากขึ้น ที่น่ากลัวคือ สถิติเยาวชนของประเทศตะวันตก เช่นอเมริกา มีการฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ประเทศญี่ปุ่น มีเยาวชนฆ่าตัวตายเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ในเรื่องนี้ ประเทศไทยก็ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่น นี่คือผลสะท้อนของการไม่สนใจเรื่องปิดปรุง สงคราม การทำลายล้างปะทุทั่วทุกทิศ ชีวิตผู้คนถูกผลาญพร่าอย่างไร้เมตตาปราณี มหกรรมอันอำมหิตนี้ ล้วนมาจากบรรดาผู้นำประเทศมหาอำนาจ ขาดการศึกษาอริยสัจ พากันปล่อยใจให้ตัณหาปรุงแต่ง ปล่อยให้ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น เข้ามาปรุงแต่งใจทั้งคืนและวัน ขณะเดียวกัน อุปาทาน การยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน ก็เข้ามาเสริม เข้ามาเติมความรุนแรงให้ระอุ ตราบใดที่ชาวโลกยังไม่สนใจการปิดปรุง เรื่องยุ่งยุ่งก็ไม่มีวันที่จะจบสิ้น แผ่นดินต้องนองด้วยเลือดต่อไป วันนี้ บ้านเรากำลังมีการเผยแพร่ศาสนาอย่างเป็นทางการ ดูเผินๆ เหมือนกำลังเดินหน้าสู่ความสำเร็จ แต่หากดูในมุมของการบรรลุมรรคผล ผู้คนมีความสุข จะเห็นว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จตามโครงการที่วางไว้ ดูได้จากเวลานี้สังคมไทยมีความขัดแย้งรุนแรงขึ้น ปัญหานักการเมืองมูมมาม ปัญหาทุจริตในวงราชการ ขยายวงกว้างขึ้น ปัญหาต่างๆในวงการสงฆ์ยังคงมีให้เห็นเป็นข่าวแทบทุกวัน ภาพความรุนแรงของวัยรุ่นยังคุกรุ่น ดูจากปรากฏการณ์ติดลบนี้ พอจะสรุปได้ว่า การเผยแพร่สัจธรรมยังห่างไกลจากเป้าประสงค์ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะมีการเผยแพร่แต่ไม่ได้เผยแผ่ เผยแพร่คืออะไร เผยแพร่คือทำให้รู้จักกันแพร่หลาย กระจายออกไปมากๆ ส่วนเผยแผ่ คือทำที่ปิดอยู่ให้เปิดออก ขยายออก ที่คลุมเครือก็คลี่ออก ทำให้ประจักษ์แจ้ง ให้สิ้นคลางแคลง สิ้นสงสัย โดยเฉพาะการตั้งสติสัมปชัญญะปิดปรุง ตามหลักปฏิจจสมุปบาท หากคิดจะให้สังคมได้รับประโยชน์จากการเผยแพร่ศาสนา ต้องแผ่และเผยให้มากกว่านี้ แท้จริงนั้น การปิดปรุงคือ แก่นแกนกรรมฐาน สมถกรรมฐาน คือการใช้กำลังสมาธิ กำลังฌาน กดปิดการปรุงไว้ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้น คือการใช้สติสัมปชัญญะ ปิดกระแสตัณหา อุปาทาน มิให้เป็นเหตุปัจจัย ก่อไฟนรกขึ้นมา เผาผลาญใจให้เป็นทุกข์ ปิดได้ทันการ ใจสัมผัสนิพพานทันที ปิดเป็น ใจสงบเย็นทั้งวัน ทยาลุ ศิลปินสิ้นชาติ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด